รู้จัก ใครๆก็รู้จักพี่ไว
ปรังยิ้มหน่อยปรัง
ปรังมายิ้มเลย โอ้ ยิ้มว่ะ ยิ้มสวยๆ ว่ะ
รถที่มี
กัปตันครับ มาตรงนี้ครับ
ถอยมาหน่อยหนึ่งลูก ถอยมา
เต้นจ้า ส่งเพลงให้ครูหน่อยลูก อย่ามือนะคะ ไม่มือนะ
น้อง
แก้มจับขึ้นเหมือนมีสุขนิดนึงที่ป้ายมันสูง ให้มันอยู่ระดับเดียวกัน
ง่วงนอนแล้ว เอา
การแข่งขันกีฬาเทพรักษาน้อยเกม ครั้งที่ 9 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 อย่างเป็นทางการครับ จากนั้นจะเป็นการแสดงเปิดงานจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็เริ่มการแข่งขัน กีฬาตามลำดับครับ รายการการแข่งขัน จะเป็นการรายงานต่อท่านประธานในพิธีก็คือ กล่าวเปิดนะครับ เปิดการแข่งขันในวันนี้ครับ ครับ ในขณะนี้นะครับ ขบวน นำขบวนโดยวงดุริยางค์โรงเรียนบ้านตาพราม ควบคุมวงโดยคุณครูสุภานี สายชัยนะครับ และคุณครูประไพพัฒน์ เกิดศรี นอกจากนั้นก็ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
เข้ามาแล้วครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชำเบง เป็นโรงแรก เป็นศูนย์แรกครับ ต่อมาเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านตาพรามจะอยู่ตะวันตกก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชำเบง ลำดับที่2ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลำแต้ ลำดับที่3ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาพราม ลำดับที่4ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาแตรว และ เก้าอี้รับรองด้านหลังนะครับด้านหลังท่านประธานก็ยังมีที่นั่งอยู่นะครับก็ขอเรียนเชิญทางท่านผู้ปกครองและท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทิมสยาม 04 มาในชุด สีฟ้านะคะสวยสดงดงามทีเดียวนะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะบ้านทับทิมสยาม 04 และศูนย์ที่ 4 นะคะที่กำลังเดินเข้าสู่สนามนะคะก็จากศูนย์
ถ้าเป็นการวิ่งนี่สบายมากครับไม่มีร้อน แต่ไม่แน่นะครับ
ทั้งห้าศูนย์นะคะก็เข้าสู่สนามเกือบจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
โทนการแต่งตัวนะครับ ชำเมงเป็นสีม่วงครับ
สีม่วงนะคะ
ลำแต้เป็นสีชมพู ตาพราม
สีเขียว
สีเขียว ตาแตรวสีฟ้าแล้วก็ทับทิมสยาม04สีส้มครับ
สีฟ้า ดูซิว่าปีนี้นะคะ
ได้หลายรายการนะฮะ ปีนี้ ชำเบงบอกว่าทีมสยาม04ก็ไม่ยอมเช่นกันเพราะฉะนั้น เรามาดูกันครับ
อีกไม่รายการด้วยกันนะคะ
ธงกีฬาธงสีทางด้านทิศตะวันออกนะครับ
โอ้
หลังจากนั้น
โอ้รองเท้าสวยใช่ไหมเอง
พิธีกรก็จะสั่งเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติร่วมกัน นะครับ เมื่อ บรรเลงเพลงกราวกีฬาครับชักธงสีขึ้นสู่ยอดเสา หลังจากนั้น เมื่อ ทั้งธงชาติและธงสีเรียบร้อยแล้วฝ่ายพิธีกรก็จะสั่งนักกีฬาทั้งหมดขวาหันเพื่อหันมายังบริเวณประรำพิธี ด้านหน้าท่านก็ จะเดิน ผ่านหน้าประธานเพื่อเคารพประธานในพิธี แล้วก็ประจำณจุดต่างๆนะครับของแต่ละศูนย์ ต่อจากนั้น ก็จะเป็นการเปิดการแข่งขัน
ไอ้หันป้ายมาทางนี้ก่อน ให้ลุงถ่ายเลยเฮ้ย ไอ้นะพี่ไอ้นะ จ้าให้ลุงถ่าย
นักกี ครับขอประทานพรทีเดียวครับขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปครับ มาร่วมด้วยช่วยกันครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโดมครับ
ค่ะท่านนิติพงศ์นะคะพันตำรวจเอกนิติพงศ์นะคะสดงดงามทีเดียวเช่นเดียวกันนะคะ ตามด้วยนะคะขบวนนักกีฬาด้วยนะคะผู้ถือป้ายโครงการน่ารักมากทีเดียวนะคะ เด็กหญิงนัทนิชาอินทจักรและเด็กหญิงอัชราพรแรงหานะคะในชุดสีส้มนะคะ
และศูนย์แรกครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชำเบ
ผู้ถือป้ายศูนย์นะคะเด็กชายณัฐพลพุทธไทยสงฆ์และเด็กหญิงอลิสาเกตวิจิตรนะคะผู้ถือธงสีเด็กชายอธิวรากันนุลานะคะตามด้วยนะคะขบวนลดโลกร้อนนะคะลดโลกร้อนแล้วก็มาในชุดสีม่วงนะคะ
ครับ คุณครูเขาจัดเอาเองกันแล้วกันนะครับ
สดใสทีเดียว ค่ะสำหรับคุณครูผู้ดูแลศูนย์นะคะก็จะมี4คน4ท่านด้วยกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะนางชุติมาตวงบุญนะคะ นางสาวชะบาทองนะคะและเด็กหญิงสุภัสราเชิดผักแว่นนะคะสำหรับผู้ถือธงชาตินะคะเด็กชายวีรพัฒน์ทวีสุขและผู้ถือธงสีนะคะเด็กชายพระสิทธิ์ธรรมสุขนะคะมาในชุดสีชมพูสวยงามมากนะคะ
ครับเล่นกีฬาอย่างรู้คุณค่า
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะตามมาด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลันเต้เต็มไปด้วยผลไม้รากไม้เยอะแยะทีเดียวนะคะ
ครับ โอ้ เอาเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆเฮ้ยขยันทงอนมันลืมเดบัต
ผลไม้
ครับ
หลากหลายนะคะที่มาร่วมงานนะคะมีทั้งปิ่นโตด้วยนะคะหิวตรงไหนทานตรงนั้นนะคะว่าแต่ว่าในปิ่นโตจะมีอาหารหรือเปล่านะคะสำหรับขบวนของ โรงเรียนบ้านลำศูนย์พัฒนา
อย่างนี้เป็นประยุกต์แบบมินิมินิครับ
นี้นะคะสำหรับ
ไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าว หรืออะไรภาษาเขมรเราตรอบเนียงเกรียงกันเจอบัด ห้องเอาห้อง
ตามมาด้วยนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้าน
ตาพรามครับ
ตาพรามนะคะอนันต์มาลาสีนะคะผู้ถือธงชาตินะคะเด็กชายพิธีกรตุ้มนาคและผู้ถือธงสีนะคะเด็กชายสุภกฤษปันสุขนะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้าน
มาใน สำหรับรายละเอียดของขบวนก็จะเป็น
ตาแพร
กระทงครับ
ค่ะขบวนลอยกระทงนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่
ขบวนลอยกระทงซึ่งจะ
เกิดขึ้น
วันที่ 11 พฤศจิกายนซึ่งเป็นขึ้น
ค่ะ
15 ค่ำเดือน 12 ครับใจครับ
ฝนเทลงมานะคะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
เทแล้วนะคะตอนนี้ โยกเต็มที่เลย
เอาโยกเต็มที่เลย โยกเต็มที่เลย ครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับชุดการ